สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนล นะคะ วันนี้นะคะพี่ตั้มก็ ทำห้องน้ำนะคะทำปูกระเบื้องห้องน้ำเนาะ เช่นเดิมวันนี้ทำคนเดียวนะคะ ลูกน้องหายหมดนะคะ อันนี้เป็น กระเบื้องฝาเนาะฝาผนังนะคะ ก็จะใช้ลายดอกไม้นะคะ ตรง พื้นก็จะเป็นกระเบื้องหยาบนะคะ วันนี้ก็มี ติดเครื่องดูดอากาศ ไปแล้วนะคะ ตัวนี้เครื่องดูดอากาศตัวนี้ก็
ขนาด8 นิ้วนะครับ
8 นิ้วเลย
จ้ะ
ขนาดใหญ่อยู่นะคะตัวนี้ 8 นิ้วนะคะ
เอา28 นิ้วอยู่
ติดเรียบร้อยนะคะ ส่วนข้างหลังที่วางท่อก็ยังไม่ได้เสร็จนะคะ คือมันลูกน้องลานะคะวันนี้ ร้าน ของป้าหวังก็กำลัง มุงหลังคาใหม่นะคะ ในส่วนที่ยังไม่ได้ติดนะคะ ก็ น่าจะได้ตัด แผ่นกระเบื้องเนาะ กระเบื้องเรา มันจะพอไหม มันจะพอไหม
ไม่พอก็ซื้อใหม่
ไม่พอก็ซื้อใหม่นะ <laughs> ตอนแรกคำนวณมาที่เท่าไหร่นะ2 เมตรคูณ2 เมตร อันนี้2 เมตรคูณเมตรเป็น50แต่ว่าความสูงเรา เอาสูงขึ้นเนาะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ปู ฝั่งนี้ยังไม่ได้ปูนะคะ นี่ก็ยังเหลืออยู่นะคะช่วงฝั่งนี้ นี่ ทำคนเดียวนะคะ
ปกติก็ทำคนเดียวอยู่แล้ว ปูก็ปูคนเดียวอยู่แล้วปกติ
ปูพื้นกระเบื้องนี่ปูคนเดียวเนาะ
มาก็มาผสมปูนให้เฉย
ปกติก็คือลูกน้องมีหน้าที่ผสมปูนเฉยๆเนาะ
ปูไม่เป็น
ปูไม่เป็นนะคะ อันนี้ไปเรียนรู้จากไหนคะการปูกระเบื้องนี่
นะ
ยากไหมคะ
นะ
ปูยากไหม
ไม่ได้
ทำไมคนอื่นเขาปูไม่เป็นอ่ะ
นี่
อ้าว <laughs>
อยากได้แบบไหนเราก็ปูเอา มันจะมีระดับมันบอกอยู่ระดับ
อันนี้ตัวนี้มันจะปูยากเพราะอะไรเพราะว่ามัน
ฮะ มันเป็นผนังไง
ผนังนะคะ
ปูไม่ดีมันก็หลุดร่วงลง
เป็นผนังแล้วก็ไอตัวบ้านมันไม่ได้
ระดับ
ระดับด้วยเนาะ
เสามันเซไปข้างนอกเห็นไหมนี่
มันง้างออกอะนะ
ดูระดับเสานี่มันเซออกนอกเห็นไหม
มันบานออกอะเนาะ เห็นจากรอยที่ รอยฉากที่พี่ตั้มต่อขึ้นมาจากแรกแรกนะคะเห็นไหมมันจะง้างออก นะคะ
ทำแบบไม่มีระดับ
ตรงนี้นะคะมันจะชิดแค่ข้างล่างเนาะแล้วก็เริ่มกว้างออกกว้างออกนะคะเนี่ย
ก้าวออกก้าวออกระดับมันไปแบบนี้เสา
ระดับมันกว้างออก
มันเซออกนอกไง
คือเสามันบานออกเนาะ
ถ้ามันได้ระดับมันก็ต้องมาเต็มเลยนะ
มันก็จะชิดเลยเนาะ อันนี้แหละ
เราวัดด้วยแสงเลเซอร์ไง
มัน
มันก็จะแม่นยำกว่า ปูกระเบื้องผู้สวยด้วย ถ้ามีแผ่น ถ้ามีกิ๊บนะ กิ๊บจัดแผ่นกระเบื้องยิ่งสวยกว่านี้ กิจของตาจระเข้นะ มันมีตัวจัดกระเบื้องจัดมันก็จะเหลี่ยมมันก็จะเท่ากันหมดเลย ถ้า มันมีตัวจัดถ้าเราเสียบเข้าไปมันก็จะจัดระดับกระเบื้องด้วย มันก็เสมอกันทุกแผ่นนั่นแหละ
อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะเนี่ยมันก็ตรงแบบ
แล้วก็
เสมอกันแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราต้องมาเก็บรายละเอียด ตรงขอบเสาเนี้ยเนาะ มันตรงนี้ก็ตัดตรงไม่ได้นะเนี่ยตรงเนี้ยมันจะ
ต้องตัดใส่เลย
ข้างล่างจะกว้างนะ ข้างบนก็จะแคบลงแคบลงนะคะข้างบน
บ้านสูตรนี้ก็สูตรหนึ่งอีก แต่ไม่รู้ได้ครูบาอาจารย์มาจากไหน
ทำบ้าน
เสาซีของนอก
เสา
เขาน่าจะเล็งด้วยสายตามั้งเขาตั้งเสาเนี่ยนะ
ก็เขาไม่ได้วัดอะไรมาก
เขาไม่ได้จับเลยแบบ น่าจะเล็งด้วยสายตาแล้วก็เสื่อมฟาดเลยนะ
เชื่อมฟาดเลย นะคะ ก็ยังเหลืออีกหลายขั้นตอนนะคะ ฝ้าก็เหมือนกันนะฝ้าก็ คือแผ่นนี้มันมาแบบว่าเป็นฉากอยู่แล้วนะแต่ว่า ตัวบ้านมันไม่ได้นะคะต้องทำแบบนี้ต้องมีการโป๊นะ ค่ะ นี่ก็คงจะอยู่ กับห้องน้ำทั้งวันนะคะเพราะว่าลูกน้องก็ไม่มาเนาะ ลูกน้องเก่าไม่รู้หายไปไหนหมดนะคะ <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พอลลี่ ชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ